กุนขแมร์อึ้ง ONE 170 จัดยิ่งใหญ่ ทิ้งห่างมวยที่จัดด้วยหัวใจแบบไม่เห็นฝุ่น ครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า ONE 170 นั้นกำลังจะจัดขึ้นในช่วงเย็นวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ เริ่มตั้งแต่เวลา 18:30 น.เป็นต้นไปที่ Impact Arena เมืองทองธานีของประเทศไทยของเรานะครับ โดยบัตรเข้าชมการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะจำหน่ายไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับโซเอาแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พลาดบัตรนะครับก็รับชมผ่านทางสื่อออนไลน์ของ One Championship นะครับหรือใครจะรับชมผ่านทางหน้าจอช่อง7 HD ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 20:30 น.เป็นต้นไปก็จะหลังจากถ่ายทอดทางออนไลน์ประมาณ 2 ชั่วโมงนะแต่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะเข้าถึงช่องทางการถ่ายทอดของ ONE กันอย่างแน่นอน ส่วนแฟนๆกุนขแมร์ครับก็ต้องรับชมผ่านช่องทางธรรมชาตินะฮะหรือถ้าใครจะชมแบบลิขสิทธิ์นะครับแฟนๆกุนขแมร์นั้นต้องเข้าไปรับชมที่ทางเว็บไซต์ของ ONE FC นะครับซึ่งเชื่อว่าชาวกัมพูชาที่เป็นแฟนมวยส่วนใหญ่ก็อยากชมกันแล้วครับแล้วก็คงจะชมผ่านทางโซเชียลมีเดียของไทยเรานี่แหละแต่ว่าแบบ Official นั้นไม่มีนะครับแอดเคยรายงานให้ทราบไปแล้วนะจริงๆแล้วกัมพูชาเคยจะซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอด ONE ครับโดยช่องบายนทีวีแต่แฟนๆกุนขแมร์ที่ไม่เห็นด้วยนะฮะก็ออกมาต่อต้านกันจนสุดท้ายทางบายนทีวีก็ขอยกเลิกสัญญาการถ่ายทอดสดไปแต่ก็ยังมีแฟนกุนขแมร์เป็นจำนวนมากครับที่พูดอะไรได้ไม่มากนะน้ำท่วมปากอยากดูมวยมันๆนะครับแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้เพราะจะโดนกล่าวหาว่าไม่รักชาตินั่นเองนะฮะโดยในการแข่งขัน ONE 170 นะครับก็จะมีนักมวยดังๆนะครับดาวเด่นของเราคู่เอกก็คือตะวันฉายกับซุปเปอร์บอลจะพบกันเป็นภาค 2 ในการชิงแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับและก็ยังมีคู่รองคู่ประกบอีกหลายคู่ที่น่าสนใจนะฮะมีทั้งการชิงเข็มขัด MMA มีทั้งการแข่งขันปล้ำจับล็อกแต่แน่นอนว่าทัวร์นาเมนต์นี้เน้นไปที่มวยไทยของเรานะครับนักมวยในแถบ ASEAN ที่ได้เข้าไปแข่งขันในรายการนี้ก็มีทั้งเมียนมาแล้วก็ลูกครึ่งมาเลเซียอย่างโยฮันกาซาลีแต่แน่นอนครับว่ามีหนึ่งชาติไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันครั้งใดๆของ ONE ออกมาอิจฉาตาร้อนครับแล้วก็รู้สึกว่าไฟมวยไฟนี้เนี่ยมันคงจะมันคงจะสนุกมากๆแล้วก็คงจะรับชมได้เพียงแต่ทางช่องทางธรรมชาติเท่านั้นโดยสื่อของกุนขแมร์นะครับหลายๆสื่อก็เอาข่าวนี้ไปลงครับส่วนใหญ่ก็จะโดนเพื่อนร่วมชาติตำหนิติดาแล้วครับว่าไม่รักชาติของตัวเองไปนำเสนอข่าวของพวก ASEAN ทำไมแต่มีสื่ออยู่บางเจ้านะครับที่ยังคงยืนหยัดนำเสนอข่าววงการมวยโดยมองว่ามวยไทยและกุนขแมร์มันคือกีฬาชนิดเดียวกันโดยเพจที่นำเสนอข่าวให้กับกัมพูชาที่แอดนำมาเสนอในวันนี้นะครับเป็นเพจที่มีชื่อว่ากุนขแมร์แล้วก็ขีดกุนขแมร์ภาษากัมพูชานะเขาได้นำเอาข่าวของการแข่งขัน ONE 170 ในช่วงเย็นวันนี้ไปนำเสนอให้กับเพื่อนร่วมชาติได้เห็นนะครับถึงความยิ่งใหญ่ของไฟท์ที่จัดในประเทศไทยของเราโดยคนไทยของเราและเป็นการแข่งขันมวยไทยของเราพร้อมเงินรางวัลอีกมากมายและผู้เข้าชมในการแข่งขันแบบบัตรโซเอาพวกเขาก็ยิ่งเห็นความยิ่งใหญ่ของมวยไทยจนขมขื่นในหัวใจเข้าไปอีกอย่างที่รายงานในช่วงที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้กุนขแมร์นั้นมันเริ่มเน่าเฟะแล้วครับแล้วแฟนๆกุนขแมร์ส่วนใหญ่ก็เริ่มจะรู้สึกตัวแล้วว่าการพยายามจะถีบตัวเองออกจากมวยไทยนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีกับกุนขแมร์เลยเพราะการบริหารงานของสมาคมมวยกุนขแมร์หรือโปรโมเตอร์มวยกุนขแมร์สายที่ต่อต้านมวยไทยนั้นมันเน่าเฟะและก็ยิ่งทำยิ่งแย่การผลักดันให้เกิดไฟกุนขแมร์เป็นจำนวนมากแต่ค่าตัวของนักมวยน้อยนักมวยตัวเองต้องชกซ้ำวนบ่อยๆจนได้รับบาดเจ็บหักหลับกันอยู่เป็นประจำนั้นมันไม่ได้ส่งผลดีต่อวงการกุนขแมร์เลยแต่อย่างใดและมันไม่ได้ทำให้ชีวิตของนักมวยกุนขแมร์นั้นดีขึ้นแต่อย่างใดหลายคนก็อยากให้นักมวยของตัวเองได้มีโอกาสได้มาชกในรายการอย่าง ONE Championship และ ONE ลุมพินีนะครับนายโคชัยประธานมวยกุนขแมร์เองก็อยากครับแต่แน่นอนว่าถ้าหากยังไม่มีคำขอโทษอย่างเป็นทางการของบุคคลที่เคยกล่าวว่ากุนขแมร์คือต้นกำเนิดของมวยไทยออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็ยากครับที่ชาวไทยของเราจะให้อภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังโชคดีนะครับที่มวยลาวนั้นไว้ตัวทันแล้วก็กดดันให้ประธานมวยลาวนั้นออกมาขอโทษไทยซะก่อนไม่อย่างนั้นมันคงจะแย่มากๆไม่ได้ต่างอะไรกับกัมพูชานะครับสำหรับมวยลาวพูดถึงมวยกุนขแมร์นะครับไฟมวยในประเทศนั้นมีเป็นจำนวนมากครับแต่นักมวยกัมพูชาทั้งประเทศเนี่ยมีจำนวนนักมวยน้อยกว่านักมวยในจังหวัดบุรีรัมย์แค่จังหวัดเดียวด้วยซ้ำการนำเอาการเมืองของกัมพูชามายุ่งเกี่ยวกับวงการกีฬามากจนเกินไปมันเลยทำให้เกิดปัญหาเน่าเฟะอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับว่าเมื่อชาวกัมพูชาเห็นประมวลภาพการแถลงข่าวของรายการ ONE 170 ที่จะจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีในช่วงเย็นวันนี้พวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่านี่คุณเชียร์พวกมวยไทยเหรอเนี่ยความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าอะไรฟะแอดมินเพจกุนขแมร์แต่นำเสนอข่าวพวกมวยไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าประเทศไทยผลักดันนักมวยที่แม้แต่จะเอาชนะเอ็มอมรินทร์ยังทำไม่ได้มาชกเป็นคู่รองคู่เอกของรายการเลยหรือเนี่ยอันนี้เขาพูดถึงนาบิลอานานนะครับเคยชกกับเอ็มอมรินทร์ที่ประเทศไทยของเราเสมอกันไปนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าฉันคิดว่าคู่เอกเนี่ยตะวันฉายชนะ 99% คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาพูดไปถึงการประกบคู่ระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับทาเครุนะครับยอดมวยจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งจะมีการแข่งขันกันในวันที่ 23 มีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะโดยเขาบอกว่าอะไรนะรถถังกับทาเครุประกบคู่กันล่วงหน้า4 เดือนเลยเหรอเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าไอ้พวกคนไทยนะมันชอบเล่ห์เหลี่ยมคอยดูนะพอถึงใกล้วันชกจริงๆพวกมันก็จะเปลี่ยนเอาซุปเปอร์เล็กที่มีส่วนสูงน่ะสูงกว่าทาเครุมาชกแทนรถถัง คอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าไม่ต้องไปมองพวกเขาหรอกพวกเราควรจะมองพวกเราเองมากกว่าอย่าไปอิจฉาคนอื่นเขาเลยหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเราควรจะมองพวกเขานะเพราะพวกเขาน่ะไปได้ไกลมากแล้วอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะโดยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงพวกเขาหรอกเพราะตอนนี้ศิลปะกุนขแมร์ของเราน่ะกำลังอยู่ในช่วงมึนหัวอย่างหนักเลยล่ะหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอย่าเพิ่งใจร้อนใจเย็นๆพี่ชายอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็จะตามพวกเขาทันแน่นอนหลังจากนั้นคนที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่าในขณะที่พวกเสียมกับพวกเวียดนามกำลังพัฒนาตัวเองอย่างหนักแต่พวกเราน่ะเหมือนย่ำอยู่กับที่คอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเกือบทุกคู่ที่จัดในประเทศไทยมีแต่คู่น่าดูทั้งนั้นเลยเมื่อไรเขมรของเราจะทำได้เหมือนคนอื่นเขาบ้างกล้าไหมที่จะจ่ายเงินกับนักมวยให้มันเป็นหลักล้านน่ะมีใครกล้าทำไหมล้านนี่หมายถึงล้านบาทนะฮะเขาไม่ได้หมายถึงล้านเรียวนะฮะและจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเราไม่มีทางขายตั๋วได้เท่าพวกเขาหรอกพวกเราน่าชอบดูฟรีกันเท่านั้นแล้วก็พากันไปถ่ายคลิปเพื่อหาตังค์เราไม่สามารถจดสิทธิบัตรในความเป็นสิทธิ์ของรายการพวกนี้ได้อย่างเต็มที่ไม่มีทางที่ใครจะมาสนับสนุนเงินในระดับนั้นได้หรอกจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าเราก็ลองทำดูสิขายตั๋วแพงๆเหมือนพวกเขาบ้างมันจะได้ช่วยผลักดันให้นักมวยของเรามีชื่อเสียงไงล่ะแล้วก็จดลิขสิทธิ์ให้พวกเขารู้เลยว่าพวกเราเนี่ยคือเจ้าของดั้งเดิมหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าถ้าณปัจจุบันนี้แล้วก็ไม่มีทางที่เราจะทำได้แน่ความคิดเห็นต่อไปนะฮะเขาบอกว่าบอสของรายการนี้เขาเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นและมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่เขาจะเอานักมวยเขมรของเราไปต่อสู้ถึงแม้ว่านักมวยศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์ของเรานั้นจะเข้มแข็งขนาดไหนก็ตามคอมเมนต์ต่อไปนะฮะเขาบอกว่าเท่าที่ฉันดูมาน้องโอนักมวยของไทยน่ะแพ้ตลอดเลยล่ะทำไมเขาถึงไม่เอานักมวยเขมรของเราไปชกแทนนอหรือว่าเขากลัวแพ้เขมรของเราหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าน้องโอน่ะเขาไม่ได้แพ้ตลอดหรอกนะชนะบ้างมันก็มีแต่เพียงแค่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่านั้นเองคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าราคาตั๋วเนี่ยมันต่างกันเยอะมากเลยเราไม่มีทางวิ่งตามเขาทันตลอดกาลคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพวกเนี้ยไม่กล้าชกกับนักมวยกุนขแมร์ของเราหรอกเพราะกลัวโดนกุนขแมร์ของเราเนี่ยขย่ำขณะเขมรของเราน่ะยังกล้าเอานักมวยดีๆของไทยมาชกเลยแต่พวกเขาน่ะไม่กล้าเอานักมวยเราไปเพราะพวกเขากลัวแพ้ คอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพวกเขาน่ะยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแต่พวกเราน่ะเหมือนยืนอยู่ในความฝันคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าทำไมไม่มีนักมวยของเราไปชกสักคู่เลยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าฉันอยากจะถามแอดมินหน่อยนะว่าตอนนี้ในประเทศไทยน่ะมีสุดยอดนักมวยสักกี่คนใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าถ้าเปรียบเทียบความสามารถในปัจจุบันของนาบิลเทียบกับเอ็มอมรินตอนนี้มันเป็นอย่างไร แต่ก็ไม่มีใครมาตอบนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันว่าพวกบ้านเลขที่2น่ะนักมวยคงหมดสต็อกแล้วละฉันเห็นแต่หน้าเดิมๆหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติเข้ามาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าแล้วลองมองมาที่บ้านเลขที่1ของเราสิเรามีนักมวยในสต็อกสักกี่ชิ้นกันมีดีแค่ไหนที่เราจะไปกล่าวหาเขาว่าเขาไม่มีคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าทำไมต้องโฆษณาให้พวกบ้านเลขที่2ด้วยพวกเสียมน่ะไม่เคยมองเห็นหัวของพวกเราเลยคอมเมนต์ต่อไปนะเขาบอกว่าไอ้นักมวยคู่เอกทั้งคู่น่ะเชื่อฉันไหมมันไม่กล้าที่จะมาต่อสู้กับศิลปะกุนขแมของเราหรอกแม่มีการกล่าวหาว่าซุปเปอร์บอลกับตะวันฉายไม่กล้าชกกับมวยกุนขแมด้วยนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าเสียมน่ะไม่อยากให้ศิลปะกุนขแมของเราดังพวกเขาก็เลยหลีกเลี่ยงทุกช่องทางเพื่อที่จะไม่ให้มวยของเราไปชกคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพวกเขาน่ะเกลียดเราตลอดแต่ทำไมพวกเราถึงทำใจเย็นกันอยู่ได้ผลเอานักมวยเขามาชกให้นักมวยของเขามีประสบการณ์แล้วก็อ้างว่ามันเป็นกีฬาเพื่อการกระชับมิตรคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันอยากรู้จริงๆแอดมินไอ้พวก ASEAN มันเป็นญาติทางแม่ของคุณหรือไงทำไมถึงช่วยโปรโมทให้พวกมันหนักขนาดนี้หลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาตินะครับเข้ามาโพสต์กฎหมายของกัมพูชาว่าการหมิ่นประมาทคนอื่นโดยเจตนานั้นมันมีโทษปรับเริ่มต้นตั้งแต่ 100,000 เรียวถึง10 ล้านเรียวในกรณีที่หมิ่นประมาทด้วยวาจาในพื้นที่สาธารณะหรือบนสื่อโซเชียลมีเดียนะฮะถ้าหากมีหลักฐานก็สามารถที่จะโดนปรับได้นะครับโอ้อันนี้คือกฎหมายของกัมพูชานะมาตรา 305 นะครับแอดก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำไมประเทศของเราไม่จัดเอานักมวยระดับแนวหน้าของเรามาชกกันบ้างเช่นเอาทุนเทราที่เป็นเบอร์1ไปชกกับใครก็ได้ที่คิดว่าเป็นเบอร์2ไงทำแบบเขาได้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าในขณะที่ประเทศไทยน่ะไม่เคยพานักมวยเขมรของเราไปต่อสู้เลยแต่ประเทศของเรากลับเอานักมวยไทยมาชกตลอดหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าก็เพราะพวกเราขาดนักมวยของพวกเขาไม่ได้ไงล่ะแต่พวกเขาน่ะไม่สนใจพวกเราอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันละงงจริงๆตั้งชื่อเพจเป็นภาษาเขมรแต่เอาแต่ข่าวของพวกมวยไทยมาลงตลอดความคิดเห็นต่อไปนะบอกว่าไม่มีนักมวยศิลปะการต่อสู้เขมรของเราเข้าไปต่อสู้แล้วจะเอาข่าวของพวกเขามาลงเพื่อสนับสนุนพวกเขาทำไม หลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าอย่าขวานักเลยนะเป็นกลางบ้างก็ได้ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าเขมรของเราน่ะไม่ใช่โจรแต่ตอนนี้คุณกำลังทำให้เขมรของเราน่ะทะเลาะกันเองอยู่รู้ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าฉันฝากไปถึงเจ้าของเพจด้วยนะอย่าไปเผยแพร่ข่าวของพวกคนอื่นให้มันบ่อยเกินไปนักรู้ไหมครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะก็อย่างที่แอดเคยเล่าให้ฟังแหละครับว่าแฟนๆกุนขแมร์ที่เขาไม่เห็นด้วยกับไอ้นโยบายที่จะมาขัดกับมวยไทยนี่ก็มีเยอะแล้วครับแต่เขาก็อาจจะเป็นปากเป็นเสียงเล็กๆเท่านั้นเองที่หลบอยู่ภายใต้เงาของ ชาวกัมพูชาชาตินิยมส่วนใหญ่นะฮะแน่นอนว่าระบบการจัดการแข่งขันการประชาสัมพันธ์และวิธีการในการกำหนดกติกาต่อสู้ของวันนั้นมันน่าดูครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่เป็นแฟนกุนขแมร์หรอกครับที่ชอบดูมวยของรายการวันชาวไทยของเราหลายๆคนที่เมื่อก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจมวยเลยหรือเลิกสนใจมวยไปแล้วอย่างแอดเนี่ยก็ยังกลับมาดูเพราะรายการของวันนั้นมันดูสนุกมากกว่ามวยในรูปแบบเดิมๆนั่นเองยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนนะครับหลายๆอย่างก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานะฮะคนที่ชอบแบบเดิมคลาสสิกก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกครับส่วนใครที่ชอบแบบสมัยใหม่ก็ไม่ได้ผิดเช่นกันนะครับขนาดมวยไทยของเรายังมีมวยไทยโบราณมวยไทยสมัยใหม่ที่ชกกันแบบ5ยกใส่นวมใหญ่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนมาจากมวยโบราณเพราะฉะนั้นมวย3ยกนวมเล็กก็พัฒนาต่อยอดไปจากมวย5ยกนั่นเองและตอนนี้เพื่อนบ้านของเราก็ปรับไปใช้นวมเล็กชกกัน3ยกในรูปแบบของวันแชมเปี้ยนชิพจัดอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่หลายรายการเหมือนกันนะฮะในกัมพูชาแต่ก็ยังอ้างว่าตัวเองเป็น original อยู่ดีนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ